อันนี้เราจะไปไหนคะแม่ทีนี้
ไปส่อนไข่ผำ
ไป
ไปส่อนไข่ผำขึ้นจากนาหน้า
อืม
ปูว่า ปูใส่ว่าไปส่อนไข่ผำไปส่อนไข่ผำว่าซั่นบาน
อืม
เกี่ยวเขาเอาเลิกเอาไส้เกี่ยวซ้ำนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
บ่แปลกใจเลยที่ ที่ย่าทวดของเฮาอะแม่ข่อยอะ
อืม
อยากกลับมาบ้าน
อืม
แล้วโหยหาธรรมศาสตร์ยายนกตอนนี้ก็อยากกลับบ้านมากเลยอยากกลับศรีสะเกษอยากมาเฮ็ดนา
อืม อันนี้ก็เลยพามา
อยากมาเฮ็ดนาค่ะทุกคนโอ๊ะ
อันนี้ก็เลยพาแบบมาจักสองสามมื้อเบิ่งดู
จ้ะ
ว่าสิคือบ่
เพราะว่ามื้ออื่นเราสิเข้ากองละครแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะมื้ออื่นเราเข้ากองละครแล้วค่ะ ทุกคนไปถ่ายละครอ่าสาบานฮักธาตุพนม ติดตามให้กำลังใจ แม่อะไรนะ สาบานฮักธาตุพนม
ยายเสา
แม่เสา แม่เสา หากินน้ำอักษรสอเนาะ
แม่น
ยายสีนวล
เออ
เออป้าสม
ผสมก่อน
ยาสีนวล
เออ ยายศรี
ยายสี
ยายเสา
ยายเสา
เออ แล้วมาแปลกหมู่ก็ยายถินเนาะ
ยายถิน
เรื่องตาโขน
ตาโขนค่ะ เขาอ่าพร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์
วันที่ยี่ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนี้นะคะ
พฤศจิกายนนี้ค่ะ อันนี้เราสิไปบ่อไข่ผำ
เฮาสิไปบอไข่ผำใส่ละบอไข่ผำเพิ่นใส่ละรอรอเจ้าของบอก่อน
นู่นไง
ใส่
ใช่ไหม
รอเจ้าของบ่อไข่ผำก่อนค่ะ
ใช่ไหม เราก็พาเลาะก่อนเลย
มาเลาะก่อน
ใช่ค่ะ อันนี้คือวิถีชีวิต แบบ มันบ้าน อุ้ยนู่นไงแม่ไข่ผำจริงๆด้วย นู่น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 ใช่ไหม อยู่ในท่อ
กำลังมา
กระสร้างเจ้าของเฮือนเพิ่นแล้วเฮาสิเลาะก่อน
เจ้าของ เจ้าของบ่อกำลังมา
นี่ไง
มีมะนาวด้วยเหรอ
อันนี้ มะนาวตรงเตง
บู๊ยโลนกองขี้ดิน บักนาว
นี่
เจ้าของบ่อเพิ่นให้เพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดให้เบิ่งเพิ่นสิสอนไข่ผำให้เบิ่ง
บ่อไข่ผำ
ย่าทินบ่อไข่ผำ
มักบรรยากาศแบบนี้
แม่นกก็อยากมาบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ทุกคนเบิ่งแหน่เบิ่งเขางามบ่
พู้นน่ะ
เบิ่งเขางามบ่เนี่ยเขาเหลือง เต็มทงว้าผู้ใดมาตัดบักผักหวานทิ่มนี่
ที่เจ้าของเรือนเพิ่นตั่นตั่ว
เจ้าของเฮียนพุ่นน่ะ เราเก็บไปนึ่งก็ได้นะ มาตัดทิ้งทำไมอะ
แม่นค่ะ ข้าวงามแรง นี่ แม่เจ้าของบอเพิ่นมาแล้วแม่
ลากผักหวาน
แม่ไปแบบแม่ย่าพาปีนบ่อแล้วพุ่น
ปิดบ่ได้ดอกหั้นสิได้ยืนหันไว้แม่เจ้า
ผู้ใดมาตัดผักหวานถิ่มอีแม่
เพราะว่าสิเก็บไปต้มให้เจ้ากินอยู่ข่อยย้านเจ้า
แม่แม่แมงบ้องเอาออกจากแขนให้หนูแม่
ข่อยย้านเจ้าลืมข้าวว่าเราเคย
ไป ไป
นั่นเด้
บ่เห็น
นั่นน่ะ
เนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ย
หนูหยิบออกไม่ได้ไงวันไหนขี้แมงวันลูกอืออือ
ตัวนี้บ่ออก
อือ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 อ๋อเจ็บ
เจ้าตัดมือใดมันก็จนว่าเหี่ยว
นะ
ตัดเมื่อใดเนาะ
อย่าไปลำไรน้ำมันปัวน่ะ
พ่อใหญ่ไข่ผำแองนี่เน่าไข่ผำแองนี่เน่าบ่อน้ำมันหัวออกเหมือดนี่แหม
นั่งไปซอง
พูดนะ สวัสดีพี่เมย์
พี่เมย์กลับสีเกตแล้วยังไง
ยังเอาไปสอนไหมแม่
ญาถินผุนโต๊ะผู้สิสอน
เอา
เอา
ข่อยบ่แม่นดาราสิให้ข้อยสอนจั่งใด
อ้าว อ้าว คือว่า
เออ
คือว่าแนวนั้นว่านี่เก็บว่าความหวานเซยแล้วข่อย
เอานี่มาสอนยาสิอันตีมาให้ มาเร็ว
เอาเอามาสาธิตท้องจันทร์
บ้านนี้บ้านนี้สิสิ
พ่อใหญ่หลวงพอ
เสียงกระดิ่งกิ้งก้อง
เสียงกระดิ่งกินกล่อง
จริงๆกล้องบ่
เสียงกระดิ่งกิ้งก้อง กระดิ่งท้องก้องติดกัน
อัดดากมันแน่เด้อ เฮ็ดอันนี้ซื่อๆบ่ต้องอัด
หรือหรือหรือเอาอยู่บ่
เอาหยัง
สอนเอาอยู่บ่หรือเอาเถอะ
บ่สอนถ่ายรูปเฉยๆ
สิ ถ่ายรูปซื้อแม่นบ่
ๆบุ้ย
โอ้ยว่าบ่เป็นตาได้กิน
บ่แม่นคันสอนถ่ายรูปซื้อสิมัดก้นมันนี่
สิกินหยัง
เออ
คันสิสอนซื่อๆก็บ่ต้องมัด
อยู่เฮียนก็จังกินบ่ทันได้เบิดทันดี
อยู่เรือนก็บ่ทันหมด
เออเอาอันท้ายเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวสิเอาให้แม่ใหญ่เอามาให้แม่ใหญ่แล้วตัดอันนี้อยู่หั่น
อันนี้เขาบ่เอาออกติแม่
บ่
โทรศัพท์มันไป
บ่เบียดเดะล่ะ
บ่ได้มาเขาดอก
มันบ่ได้เข้าเดะ
มาผู้สิสอนนั่น
ยืนฟังพู้น
อะกูสิสอน
ไปไปไปอยู่น้ำกันพุ่นน่ะ
เสียงกระดิ่งกิ้ง
เออ
เออ
ก้อง
สิเอาเสียกระดิ่งบ่
แม่น
มีหอดสอนออกกล่อง <laughs>
เอาแล้วทำทันที
สาธิต
ตำ
ทำเป็นเออ
โอ้
เออ
สาธิตเพิ่นบ่เคยอัน
มา
สาธิต
นี่
เราตะกี้เราก็เคยเฮ็ดอยู่เดี๋ยวมันก็ไปอยู่
มี บ่แม่นดอก
โอ้ดอนนี่เอา
เนี่ย
แน่แล้วเฮ็ดขึ้นมาจั่งซี้นี่นี่เขาสอนนี่เด้อนี่เขาพอตะเปิดขึ้นมาเขาก็เอาหัวลงมาพี่
โอ้
นี่
เทคนิคการถ่าย
นาน
เปอะ
ทำ
เทคนิคกันแมน
เปอะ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 
กำตัวนี้เข้าไปให้มันขึ้นมา เออ
พี่น้องว่าคือบ่
บ่
เออล่างขึ้นมาเออ
เออ อย่าอยู่เพียงปานนั้นก็ได้
เออไป
โอ้ย
เป็นจั่งใดเป็นตาได้กินบ่
ไปตาได้กินบ่น้อบาดนี้เสียงกระดิ่งกิ้งก้องบาดนี้มะ
กิ นมันกินมันสิไป
เออ
บ่คือดอก
คือ
คือบ่เปลวคือตัว
เออไปอย่างที่มันคืออย่าตัวต้องยกกายเออเขาตัวบัวแล้ว
พูดน่ะเขาคือหยังนี่เขาคือหยังนี่
อืม
พูนเขาบัวบัวพูนได้เบล
มักแฮงวงนี้
เออ
<laughs>
เบิด
ข้อย
ได้หมดนะคะ
ได้หมด
เออ
ทำเป็นหมด
เกี่ยวข้าวก็ได้
ได้หมด
เป็นหมด
เก็บผักก็ได้
เออ
เป็น
สอน
นี่
หนี้
ไข่ผำ
นี่สอนแค่ถาม
ก็เป็นค่ะ
ยังเป็นอีก
นี่
เออ
ถ้าแม่
อะ
เออได้เบิด
เป็นเบิดเป็นหนี้ก็เป็น
เป็นนี่ก็เป็น
เป็นดีก็เป็น
อืม
อืม
บ่อยากเป็นตั้งแต่ราชทูต
คือแล้ว คือแล้วว่าซั้นแม่
บ่
คือแล้วคือแล้ว
เออ
เออ เป็นจั่งใด
มันบ่คือก็บ่ได้มาอยู่กับปูมันต้องคือ
นั่น
เออ
อืม
คือบ่ได้
อ้ายพาเฮ็ด
อายพาเฮ็ด
เออ
เออ
อายว่าแนวใดเกาะ
สายประไพพันตอง กระดิ่งท้องตอง ตีติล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 ิง
นี
เสีย่งกระดิ่งกิ้งกองบัดลงต้องต่อยตี ดวงตาเหลียวพุ่นพี่มันสุดที่วังเวง เปรียบเสียงเพลงมาเล้งครับกล่อมมายามเศร้าเอาซ้ำนี่ละละพอแล้ว
มา
เป็นแต่เสียงคน
เออ
มาหากินง่ายแท้
ได้หลายแล้วปู่เฮา
ง่ายแล้วเออ
ได้หลายแล้วได้หลายแล้วเออได้แล้ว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 โอเค
ได้แล้วเออโอเค จบเอาซ้ำนี่ละเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้วเออ
เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้วบัดนี้
บ่เป็นแต่ราชทูต
ตรงมา
เออเออเออพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วเป็น
นะ
มา
แล้ว
อืม
ทำความเข้าใจตัวสิ
แล้ว
นี่แหละเบลที่เอาไปกินมันก็อยู่ในจั่งซี้มัน
แล้ว
อืม
บ่ได้สกปรกแม่ว่าสิเอาขึ้นไปหลังเรือนหมอลำน่ะ
เออ
แม่น แท็งก์ข้างหลังบ้านน่ะย่า
แท่งข้างหลังนั่นบอกให้แม่ใหญ่รัดเอาสาเอา
อืม